สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 ไมล์ 115,000 กว่ากิโล ราคาในตลาดขายกันอยู่ 399,000 บาท แต่ที่นี่จัดไปครับ 329,000 บาท รถสวยมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆ สีดำ สเกิร์ตรอบคันลงตัวสุดๆ สวยๆ แม็กหล่อๆ เลยครับคันนี้ ใครชอบรถประหยัด ใครชอบรถ rare item ใครชอบรถปีใหม่ๆ สวยๆ ขับแล้วคุ้มค่า ราคาหายไปเยอะเลยครับ ราคาหายไปเกือบ 400,000 บาทเพื่อนๆ คันนี้เรามาดูคลิปเต็มๆกันเลยว่ามันสวยจัดยังไง โอ้โหครับวันนี้ร้านของเรานะครับที่รามอินทราคัดสรรมาให้แล้วถ่ายรีวิวเต็มๆให้กับสมาชิกได้ดูไม่ต้องถามอะไรมากมายดูแล้วชอบจัดไปครับ จองผ่านร้าน 3,000 บาทได้คิวแรกคันนี้เลย จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะฮะ สวยๆลงตัวนะครับ มีไฟแนนซ์ให้เลือกสรรมากกว่า 10 แห่งเลยนะฮะผมที่นี่สวยๆหล่อๆราคาคุ้มค่าประหยัดเงินไปเยอะ ไปตามหากันแล้วกันนะฮะที่อื่น 3839 แต่ที่นี่ 329 ไม่บวกแวตจัดไปครับเพื่อนๆรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดง ภายในสวยกิ๊บนะฮะมีเบาะหนังคลุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหครับสวยยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเหมือนออกมาป้ายแดงจริง ๆ เลยนะครับเพื่อนๆรถมันสวยครับไม่ต้องพูดเยอะครับ ถูกก็ว่าถูกครับ แพงก็ว่าแพง ไม่ดีไม่เอาลงช่องครับ วันนี้มาให้แล้วกับคนที่มองหารถใหม่ๆ แต่ประหยัดเงินไปเกือบ 400,000 บาทมาจัดคันนี้ดีกว่าครับ คุ้มค่านะฮะบางคนบอกจัดไปแล้วเนี่ยนะฮะ ไปที่ไหนกลับมาเอาที่นี่เหมือนเดิมครับ สวยๆครับ ใครสนใจนะ 0885845375 ครับ รถจอดอยู่เรียบทางด่วนรามอินทราช้าอดจบแน่นอนครับ